รถขบวนในขบวนท่าน
ดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้พักอาศัยในชุมชนที่มีจิตศรัทธาแต่วันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ.
ขออนุญาตค้างไว้ก่อนครับ
ไปโดนอะไรไปตกแบบไหน รถล้มที่ไหนอ่ะ คอเหรอ
จากโครงการโควิดเดือนละ 5,000 3 เดือนครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะครับ เวลาติดตามการรักษาทุกครับ ต่อข้างในครับต่อข้างในครับ
ก็ เป็นข้อหาก็นะ แต่ว่ากินข้าวได้
ได้ปกติค่ะ
ปกติ แล้วถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะ
เพียงเตียงเรามามอบให้ นะ ได้
ขออนุญาตครับ
ถุงยังชีพมาบ้างเลยติดรถมาบ้างเลย
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตบรรยายสรุปผลการดำเนินการทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนต้นติดชุดบานประตูหน้าต่าง 20 มิถุนายน
ขออนุญาตมองกล้องครับ พร้อมครับ
จังหวัดต่างๆนะคะ
ขออนุญาตค้างไว้ก่อนครับ
บ้านให้นะ
แล้วคนนี้ผู้ชาย
ผู้ชายเป็นอาเหมือนกันค่ะ
ตรงนี้ครึ่งล่าง ลุกขึ้นยัง ไปถ่ายไปอะไรได้เนาะ แล้วก็เป็นธรรมดา
พูดดีๆแต่อย่าร้อง
เป็นไงจ๊ะ เรื่องต่างโอ้ไม่เป็นไรหรอก
ผมดูแล
อ่ะ
ขออนุญาตครับ พร้อมครับนะครับ เรียบร้อยครับ ยกไม่ครับ โอเคครับพร้อมครับ ขออนุญาตมองกล้องครับ พร้อมครับครับ พร้อมครับ ขออนุญาตครับ พร้อมครับ
ครับ